สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะเอาเมนูง่ายๆกับแกงจืดลูกเงาะคลีนมาฝากกันนะคะ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะ เราจะใช้ฟักเขียวนะคะ โดยที่เราจะหั่นฟักเขียวนะคะ และกากบาทตรงกลางเพื่อความสวยงามอย่างนี้นะคะ พักไว้นะคะ หลังจากนั้นเรามาเตรียมวุ้นเส้นนะคะ โดยที่เราจะแช่วุ้นเส้นทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที หลังจากนั้นเรามาตัดในลักษณะอย่างนี้จ้า ตัดให้สั้นที่สุดนะคะ หลังจากนั้นใส่ไก่สับลงไปค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ และตามด้วยซีอิ๊วขาวคีโตนะคะ ทุกอย่างเป็นคีโตหมดนะคะ หลังจากนั้นค่ะใส่ในส่วนของพริกไทยดำลงไปนะคะ ผงพริกไทยป่นนะคะ เพื่อช่วยเร่งการเผาผลาญนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ และตามด้วยนะคะวุ้นเส้นค่ะ และใช้ถุงมือนะคะ นวดนะคะ ไก่นะคะกับวุ้นเส้นให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เพราะจะทำก้อนง่ายนั่นเองค่ะ นี่นะคะ หมักทิ้งไว้อย่างน้อยๆ 30 นาทีค่ะ เรามาเตรียมน้ำกันต่อค่ะ ใส่น้ำนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสคีโตนะคะ รอน้ำเดือดนะคะ เราเพิ่มความนัวอาจจะใส่นะคะ ในส่วนของกระดูกไก่ลงไปนิดนึง เพื่อที่จะได้น้ำซุปที่หวานนั่นเองค่ะ น้ำซุปนี้เราสามารถเก็บในครั้งต่อไปได้นะคะ เราเอานะคะในส่วนของไก่สับนะคะ ที่เป็นลูกเงาะทำเป็นลูกๆนะคะ เหมือนลูกเงาะนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รอจนเดือดนะคะ หลังจากนั้นใส่ฟักเขียวลงไปค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปเลยจ้า เราเอาฟองออกทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อให้ได้น้ำซุปที่ใส่นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นจัดเสิร์ฟกันเลยจ้า และโรยพริกไทยป่นอีกนิดนึงนะคะ เป็นการเร่งการเผาผลาญนะคะ รวมถึงนะคะ ในส่วนของต้นหอมซอยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap ก็ขอลาไปก่อนกับเมนูแกงจืดลูกเงาะค่ะ เจอกับเมนูแกงจืดลูกเงาะคลีนๆค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ